พระสมเด็จ หลวงพ่ออุ่นนะครับอรุโณนะครับ วัดปากคลอง จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นพระเนื้อผง ผสม ผง วิเศษ หลายอย่างนะครับ มีส่วนผสมของ ผงของ พระสมเด็จ วัดระฆังแล้วก็พระสมเด็จ กรุวัดบางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่น แรกๆนะครับที่ท่านสร้าง สมัยที่ท่านอยู่ที่วัด ปากคลองนะครับที่อยุธยานะครับก่อนที่ท่านจะย้ายมาจำพรรษา อยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่คือที่วัดป่าแดงนะครับ สันกำแพงเชียงใหม่นะครับ พระสมเด็จรุ่นนี้ก็สร้าง ราวๆ ปี16นะครับ16 17 18นะครับ สร้าง เรื่อยๆนะครับหมดก็ผสมผงใหม่ตำใหม่แล้วก็สร้างเองแล้วก็ปลุกเสกแล้วก็แจก บรรดาญาติโยมนะครับที่มาทำบุญนะครับ ตอนที่ท่าน ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่วัดป่าแดงจังหวัดเชียงใหม่ก็นำพระ ขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็แจกจ่ายญาติโยมเวลาท่านออกบิณฑบาต หรือว่าไปงานกิจนิมนต์ต่างๆก็ท่านก็จะแจกให้ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ